어디든 떠나고 싶은 생각이 드는
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักอีกแล้วค่ะ เพราะว่าได้เบี้ยผักสลัดมาจากคุณน้าสมพรเยอะมาก ได้มาสองวันที่แล้วค่ะ ตอนแรกจะรอให้ถึงวันเสาร์ค่อยปลูก แต่ดูไปดูมาถ้าถึงวันเสาร์เบี้ยผักก็คงจะเฉาแห้งเหี่ยวไปหมดค่ะ ได้มารอบนี้ก็เป็นเบี้ยผักสลัดเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นผักสลัดอะไรบ้าง ต้องรอให้โตขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าคราวที่แล้วตอนที่คุณน้าเอามาให้ตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆ มันก็ดูคล้ายๆกันค่ะ แต่พอโตขึ้นมามันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆก็จะเป็นกรีนโอ๊คค่ะ นี่ก็คือเบี้ยผักสลัดหรือต้นกล้าผักสลัดที่เราพูดถึงค่ะ ตอนต้นเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ คราวที่แล้วที่ได้เบี้ยผักมาจากคุณน้าสมพร ตอนนี้ปลูกโตแล้วค่ะกำลังพอดีกิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรีนโอ๊กกับสลัดคอสค่ะนั่นแหละค่ะที่มองเห็นอยู่ด้านหลังดิฉัน ถัดไปสองแปลงค่ะก่อนที่จะมาเป็นแปลงผักแบบนี้เมื่อก่อน ถ้าหลายคนที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของดิฉัน ตรงนี้สามีดิฉันเอาหญ้ามาปลูกค่ะ เอาหญ้ามาปลูกสองพัน จะมีพันธุ์แบบต้นเล็กกับต้นที่โตมาก โตเหมือนต้นอ้อยเลยค่ะ แต่พอมาเป็นแปลงผักแบบนี้มันก็ดูสวยงามดูเย็นตาดีค่ะ ไม่รกหูรกตาเหมือนตอนเป็นป่าหญ้า ก็เพราะว่าติดไอ้ตรงที่เจ้าหญ้าที่สามีดิฉันเอามาปลูกนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ดิฉันปลูกผักช้าในปีนี้ ที่จริงตอนปีใหม่ดิฉันจะต้องมีผักล็อตแรกมากินแล้วค่ะแต่ปีนี้เพิ่งจะได้มีผักที่โตมาพอกินค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูสภาพอากาศ ดูแดด ดูลม ดูฝนปีนี้แล้ว ก็คาดว่าดิฉันน่าจะปลูกผักไปได้ยาวถึงสงกรานต์อยู่ ปลูกไปกินไปค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ เราเองก็มีความสุขในการปลูก ปลูกเสร็จเราก็ได้ผักมาทาน ผักแบบปลอดสารพิษ ปลูกเองกินแบบสบายใจค่ะ ตอนแรกที่ได้เบี้ยผักมาดิฉันนึกว่าจะปลูกได้สองแปลงค่ะ เพราะว่าคุณน้าให้มาเยอะมาก แต่ปลูกไปปลูกมาคงจะได้แปลงเดียว เพราะว่าดิฉันทำแปลงผักใหญ่มากค่ะ แปลงนี้ใหญ่กว่าทุกแปลงเลย แปลงนี้เป็นแปลงที่ห้าค่ะ หมดพื้นที่พอดี เหลืออีกนิดนึง ดิฉันคิดว่าจะซื้อต้นมะเขือมาปลูก แต่อันนี้ก็ยังเป็นแค่ความคิดนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสไปซื้อต้นมะเขือมาปลูกตอนไหน แต่ความตั้งใจก็คืออยากซื้อต้นมะเขือ ต้นมะเขือเทศ แล้วก็ต้นพริกมาปลูกเอาไว้ค่ะ ต้นมะละกอที่บ้านตอนนี้มีหลายต้นแล้วค่ะ แต่พริกมะเขือแล้วก็มะเขือเทศยังมีไม่ค่อยเยอะค่ะ มีพริกอยู่ สองสาม ต้นก็เลยอยากปลูกเพิ่มดิฉันชอบโมเมนต์ที่แบบว่าเวลาเราทำกับข้าว แล้วเดินมาเก็บพืชผักสวนครัวที่ตัวเองปลูกไว้ค่ะ โดยเฉพาะพริกสดค่ะ สามีดิฉันเป็นคนชอบทานพริกสด เขาชอบเอาพริกสดมาทานเป็นผัก เวลาจะทานข้าวเขาก็จะชอบเดินมาเก็บพริกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ